ชมผู้มีเกียรติพี่น้องที่รักที่เคารพ พบกับการแสดงจากพระเอกหนุ่มในเมืองชัยนาทกุ้ง สุธิราชวงศ์เทวัญปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจครับ เอา ปรบมือ คนแรกหมดเงินครับคนที่สองเอกใจแอน รับใจท่านผู้ชมครับ จากพระเอกลูกหลานที่พี่น้องช่วยกันสนับสนุนเป็นแรงใจด้วยดีตลอดมา ที่เขามีฉายาว่าพระเอกหนุ่มแห่งเมืองชัยนาท
สวัสดีทุกท่านเลยนะ
กุ้ง สุธิราชวงศ์เทวัญปรบมือแดงสักครั้งเป็นแรงใจครับ
นี่ตัวจริงเสียงจริงละ
ใครปรบมือดังขอให้สตังค์เต็มกระเป๋าจ้า นี่ปรบกันใหญ่เลยลักษณะจะร้อนเงินกันน่าดูเลย
กูก็ตก
ออกแล้วจ้าแม่จ๋ายายจ๋า เฉพาะขนนกที่ใส่นี่ราคา 50,000 บาท
โอ้โห 50,000
ชุดเครื่องหัวนี่อีก 40,000 เสื้อเพชรอีก 45,000 กางเกงที่ใส่อีก 45,000กางเกงใน3
โอ้ 40,000 โอ้โหถูกต้อง ใช่เลย
ตัว 100เอาใส่ทำไมแพงๆข้างใน
ว้าวไม่ใช่
หรือจะให้กางเกงในเย็บคิดตั้น
ไม่ต้องจ้ะ ผ้าธรรมดาพอแล้วคัน
หัวหน้าจะลำยากนะถ้ามีคิดตั้นในกางเกงในเนี่ย เป็นไงหัวหน้าเราลำนี่ลอยหน้าลอยตาเป็นลำตัดแม่ประยูนเลย
คล้ายๆกัน
ลำก็สวย ยิ้มก็หวาน
ครับผม
ชุดก็หวาน
ครับ
แต่หวานสู้ฉันไม่ได้หรอก
ยังไง
ฉันเป็นเบาหวาน
โชคดี
สำนักดาบ ฝีมือดี ยังมีพวกนี้ อีกนะ ศิษย์ครูมัน นามอังสุมา สติปัญญา มีอยู่ ทุกวันผมเฝ้า ฝึกฝน ไม่ยอมเป็นคน ไร้ค่า ผมมันฝึกซ้อม สู้อุตส่าห์เฝ้า เรียนตำรา ความรู้ ร้องจากบิดร มารดา สิ่งที่ มีค่า คือครู
ขอฝากตลกผู้น่ารักเอาไว้แทบตักอย่าตก
โอ้โห
ขอมาอิงแอบแนบอก คงหวังว่าโชค จะช่วย ไม่ใช่พระเอกที่หน้าอ่อนๆออกมาลอกก่อนไม่ใช่โกง จะมีใครรัก จะมีใครหลง ไม่ผูกเชือกโยงอ่อยย้วย
โอ้
ถึงไม่ใช่พระเอกท่านก็อย่าเพิ่งละอาผมก็มีแขนมีขา คอ
ใจหายหมดร้องอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยวลงรวยก็ยุ่งทั้งคืนเนี่ย ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มีมอบให้กับกุ้งสุธิราชคนเดียวนะฮะ
เรานั่งดูเขารางวัลไปก่อนได้
ขอบคุณนะเสียดายนะแฟนคลับผมมาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้ล่ะพี่
มีแม่อุปถัมภ์แม่อุปถัมภ์อยู่นครปฐมมาไม่ได้
เอาล้อทำไมมาไม่ได้ล่ะ
เงินผู้สูงอายุก็ยังไม่ได้ออกกันสิ
ก็คงมาดูแกเฉพาะช่วงต้นเดือนละมั้ง
แฟนคลับบอกว่าสงสัยไม่ผ่านด่านตรวจเยี่ยวมั้งแฟนคลับผมเนี่ยนะ เจ้าภาพใจดีเจ้าภาพใจดี
ใจดีมากเลยครับใจดีนะครับครับผม
ใจดีเป็นไปได้ปีหน้าย้ายห้องขี้ไว้ข้างๆได้ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ลิเกเดินไปเสียงหมากัดเหลือเกิน เข้าตรงโน้นไง
เออ
แล้วไปก็ไม่ได้ว่างูนอย่างนี้นะนิดเดียวนิดเดียวเข้าไปปุ๊บโอ้โหจะไปเข้าเปิดประตูไปพังงะเลย
เออ ทำไมอ่ะ
โอ้โหนึกว่างูเหลือมท่อนขนาดนี้เลย
งูเหรอ
เจ้าภาพก็กลัวจะขี้อะเซ
อ้าว
เจ้าภาพก็กลัวจะเสียหน้านานๆจัดงานสักครั้งแล้วลิเกระดับดารานักร้องดาราลูกทุ่งมาเล่นเดี๋ยวจะอายก็เลยให้เด็กคนงานบอกให้มึงไปจัดการยังไงก็ได้เดี๋ยวกูให้มึง20,000มึงทำไงก็ได้ให้มันหายลงไปถ้ามึงทำไม่สำเร็จมึงออกจากงานกูไปเลย
อ่าใช่ อืม อ่า โอ้โห20,000เลยเหรอ
ไอเด็กคนนั้นไม่รู้จะทำยังไงเดินเข้าไปเห็นไม่ทำยังไงมองซ้ายมองขวา
เอา
หลับหูหลับตามือขยำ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 แล้วน้ำลาดตุ้ม
เป็นไง
หายไปเลย
โอ้โห
เจ้าภาพเดินมาเห็นโอ้ยทำดีเอาไป20,000มึงจะไปทำอะไรก็ไปทำ
สุดยอด
มาเย็นเดินหาอะไรกินเห็นมันไปขายยำอยู่ตรงนั้นนะ
<laughs> แล้วกูซื้อมา2
แกนี่
ชาม
ไอ้เหลืองๆเนี่ยไม่ใช่เนยนะ
ไม่ใช่อะไรขี้ แล้วกูก็พี่กุ้งกินไปคนละชามแล้ว
แต่ดวงคนเรามันมีขึ้นมีลง
เออ
เสียดายหวยงวดที่แล้วที่ออก
เฮ้ย
เอาใช่ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
51 โอ้โหโมโหหลานไม่หาย
ทำไม เพราะว่า
หลานอายุ12 บอกไอ้เอาตังค์ไป
เออ
2,000 ไปตลาดไปซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อย
อืม
ลอตเตอรี่ใบละ
ไป 100
100 บอกไปซื้อ51ถ้า 2,000นี่ได้20ใบ
เออ อ่าใช่
ใช่
ออกถ้า51ไม่มีมึงชอบอะไรมึงซื้อมา
อืม
แม่งซื้อปีโป้มาเต็มตู้เย็นเลย
ไม่บอกว่าซื้อหวยล่ะ
เออไม่บอกเออใช่ไม่บอกไปซื้อหวยแล้ว
ไปบอกมันเองฉันผิดเองไปบอกว่าชอบอะไรซื้อมาแม่งซื้อปีโป้มาเต็มเลย
เด็กมันชอบกินปีโป้แกก็พูดไปเรื่อยเปื่อย
โอ้โหชีวิตคนเรา ครับ
เออ
เข้าเรื่องกันพวกเรา
นี่พวกเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพ่อครูมั่น
เป็นเพื่อนกันศิษย์สำนักดาบ
กูมัน
พ่อครูมั่นนี่จะบอกว่าเขามีลูกศิษย์มากมาย
ครับ อ่าฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีทั้งเชื้อสาย องค์พระมหากษัตริย์ก็มาร่ำเรียนอยู่กับเรา
ถูกต้อง
โอ้
ใช่
ท่านสุมา
มีมากมายเลย
ต้องบอกว่าพ่อครูมั่นเป็นพ่อครูที่ใจดี
ครับ
มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแต่
ครับ
ที่ฉันอึดอัดใจมากที่สุดตอนนี้
อัดใจเรื่องอะไรเพื่อน
ไม่ใช่ลูกศิษย์ของพ่อครูมั่น
และใคร
ลูกสาวพ่อครูมั่น
ผู้หมวดคะหนูขอแจ้งความ
โอ้โห
เสียงมาแล้ว
เมื่อวันที่13ตอนน้องยังเป็นจะได้
บอกเลยว่า อึดอัดมาก
คนไม่รู้เขาชื่ออะไร
นะฮะก็ดีไอ้แดง
มาวุ่นวายกับมึงได้ทุกวันเนี่ยกุสุมา
เที่ยวแลตามร่าง ตาจับตาจูบตารูปตาโหนกอุ้ยหน้าอมแล้วตรงนั้นให้มิดอ้าวมีตาแล้วก็เป็นกลมๆแถมมีขนตรงนั้นยิกๆมาพอยั่วก็ทำหัวโตพอโมโหก็ทำหัวหงิกอ่ะหนูเลยเอามือสะกิดไม่อยากจะรู้มันคืออะไร
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่มีใครกินเกี๊ยว
อ๋อมึงกินเกี๊ยว
ตายแล้ว
ไม่กินเกี๊ยว
ตายแล้วค่ะคุณแม่คะ
มานี่
ดูสิคะนี่มาหาผู้ชายทั้งทีอะความสวยความงามก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญเดี๋ยวเช็คเรตติ้งดูสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อยค่ะ
เป็นไงอ่ะ นี่เธอ เอาท้าวเวสสุวรรณเข้าไปก่อนไหม
เฮ้ย
เอาไปหลอนแม่มันเลย
เดี๋ยวเช็คเรตติ้งดูสักหน่อยนะแต่ว่าจะถามใครได้ล่ะ
จะเกลียดพวกเดียวกันซะแล้วฉันเนี่ย
หาย
ขานวะ
กูเริ่มได้กลิ่นความตอนแหลมาแล้ว
เออว่ะ
มันแรงขนาดนั้นเลย
ต้นไม้เจ้าค่ะ แหมวันนี้มาดูหน้าโรงลิเกเลยนะเนี่ย
มีเลขไหมมีเลขไหม
พอดีว่าวันนี้ลาล่าอยากจะถามสักนิดหนึ่งค่ะว่าวันนี้ลาล่าเนี่ยสวยหรือยังเจ้าคะ สวยแล้วเหรอคะขอบคุณค่ะ
เอออีแป้ง แป้ง
ฮะ
ฉากแรกมึงกล่าวว่ามึงชื่อลูลู
เออบ้า
ใช่
เขาชื่อลูลู
โดนสาวเสื้อขาวตบมือใหญ่แล้วฉีก
เอาจริงเหรอ
จริง
แป้งแป้ง
ฮะ
แป้งมายืนเล่นตรงนี้ลูกเดี๋ยวหลุดกล้อง
ตอนแหลลืมชื่อ
ทำไม
มายืนตรงนี้ลูกเดี๋ยวหลุดกล้อง
หาย
รถกล้องเถอะป่ะ
ลิเกเล่นผิดบอกเจ้าภาพเลยปีหน้าราคาเดิม
ทำไมนะ
เฮ้ย
หัวหน้าหักตังค์มาเลย
แม่ขาฉากแรกหนูชื่ออะไรคะ ขอบคุณค่ะขอโทษด้วยค่ะ
ชิบหาย อีแป้งจำรูตัวเองไม่ได้ซะแล้ว
ไม่รู้รู้ไหนเป็นรู้ไหนแล้ว
ลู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 
ลาล่าลูลูไม่รู้รูไหนแต่ว่าน้องแป้งเนี่ยยังไม่มั่นใจค่ะคุณแม่อยากจะถามอีกสักนิดหนึ่งแต่ว่าจะถามใครได้ละพี่
อ้าวสำลักน้ำลาย
ตายหาพวกมึงอะ
ลำพองเจ้าค่ะ แหมวันนี้ใจใส่จีสติงสีเขียวชนะ
แน่
พอดีว่าวันนี้เนี่ยอยากจะถามว่าลาล่าลูลูเนี่ยสวยหรือยังเจ้าคะ ฮะ ฮะฮะฮะสวยแล้วเหรอคะขอบคุณค่ะ
คนเดียวตกใจทั้งงานเลย
ยังไม่มั่นใจค่ะคุณแม่คะความสวยความงามเนี่ยมันต้องถามให้เยอะๆเพื่อความมั่นใจแต่ว่าหนูจะถามใครได้นะ คนอมปีค่ะ
โอ้
เป่า
มือปีอย่าไปอมปี
อ๋อ พี่ปอค่ะ เฮ้ยพอดีว่าน้องแป้งอยากจะถามว่าวันนี้น้องแป้งเนี่ยตอแหลหรือยังคะ ว้า
ฮะ
โอ้โห
อีแป้งผัวมึงเรียก
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่เขาเรียกพระเอกเปล่า
ชื่อพี่กุ้ง
กุ้ง
หัวหน้
หัวหน้ามารับวัตถุมงคล
ครับ
หลวงพ่อกลวยถุงนึง
เอาละต้องได้แน่แบงค์พัน
โน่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 
ดูแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มองเราเลยนะเนี่ย ดูแต่ในงานตีนเขาแน่เลยเราอ่ะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณพี่นะฮะ
เอา 12 ล้าน
6 ล้าน
โอ้ขอบคุณครับ
โอ้โหคุณพี่ขอบคุณมากนะฮะ
ให้หวยเขาแล้ว ใจดี
โอ
ค่ะ
นะ
้
ให้หัวหน้าตั้ง12 ล้านแกไม่เก็บไปใช้เองบ้างเหรอ
อะไรนะ อ๋อเอาไว้บ้างแบ่งกัน
คนละ6 ล้าน
เดี๋ยว นะถ้าเอามาสัก1,000ไม่เอาก็ได้12 ล้าน อันเนี้ยลงแรง
พันเลยหัวหน้า
ฮะ
ลักษณะอย่างเงี้ยแบงค์พันคงไม่มีอ่ะ
ทำไม
สภาพเนี้ยคงจะลิ้นพันแล้วล่ะ
นี่ มีแบงค์พันหรือเปล่ามีแบงค์พันหรือเปล่า
หยอกหยอกหยอก เป็นเจ้ามั่ง
อ๋อเป็นเจ้าถวายพระโคมพระยาค่ะใช่ตับเหี่ยวหรือไร
โอ้เจ้าใหม่หรือเจ้าเก่าไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะแอบมาเล่นไพ่
โอ้ย
ถ้าพี่กุ้งถูกจะมาฟ้องหัวหน้ากูไม่ได้นะ
นี่ใจจริงๆอยากจะได้เลทแต่ที่
มีตังค์ให้ใครให้หรือเปล่าฮะ
อยากจะเข้าไปข้างในจังเลยแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปจะทำยังไงดีนะเนี่ย
ไปเรามาแล้วต้องไป
สายเดี่ยวเที่ยวดึกส้นตึกตอแหลมาแล้วมึงไปดูดิ
มาอีกแล้วอังสุมา
น้องแป้งรุยเข้าไป
เจ้าเก่าเจ้าประจำ
ฮะ
เอาไงดี
ไปดูดิ
มาแล้วเหรอแม่ลูลี่อ่ะ
ลู
ลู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 
ลู ใครจะมาลูรี่
ลูลู
อุ้ยยังไงเนี่ยขอโทษนะคะมีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าคะพอดีว่าคนข้างนอกมาหาช่วยออกมาต้อนรับหน่อยได้ไหมคะพอดีว่ารอนานมากแล้วรอนาน
เอางี้ นี่ไม่มีรูอังสุมา
ไปดูเลยไปดู
เลยไม่ชอบค่ะมันรอนานเกินไปมันเหี่ยวแห้งเกินไปที่ฉันมาวันนี้เนี่ยฉันตั้งใจนะมีเรื่องอยากจะคุยด้วยจริงๆแต่ว่าอยากจะคุยจริงๆนะช่วยออกมาต้อนรับหน่อยได้ไหมนี่ฉันเป็นผู้สาวเป็นผู้หญิงนะจะได้เกียรติผู้ชายมากๆเลยนะเนี่ยจริงๆแล้วปกติเนี่ยฉันเข้าบ้านก็ชอบผู้ชาย
มึงบอกยังไงก็ได้
อ้าวมึงจะเจอกันไหมนะ
ที่ไหนฉันเข้าหมดเลยฉันไม่สนใจหรอกแต่ว่าวันนี้ฉันให้เกียรติเลยนะเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันก็เลยไม่อยากเข้าไปฉันกลัวว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ดีนะคะ
ถ้าไม่เห็นกูขอให้มึงตายด้วยความเร็วสูง
ว้าว
แหมเห็นกูเลยนี่แป้ง
อุ้ยตายแล้วมายืนตั้งนานแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห นานแล้วจ้าไอ้อังสุมาเดี๋ยวนี้มึงสั่งกะหรี่เดลิเวอรี่มาแล้วเหรอ
อ๋อ เฮ้ย
ใช่ที่ไหนแล้ว
กะหรี่ปั๊บแล้วป่ะ
จะบ้าเหรอ
มาถึงหน้านี่เลย
อะไร
มาทำอะไรจ้าลูลู
เอาพี่จ๋าที่ฉันมาวันนี้เนี่ยพอดีว่าฉันอยากจะมาหาผู้ชายจ้ะพี่ฉันอยากคุยกับผู้ชายจังเลยอะแต่ว่าฉันไม่กล้าเข้าไปเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงจ้ะแล้ววันนี้นะที่ฉันมาฉันแต่งตัวสวยมากเลยเพราะว่าฉันนะตั้งใจว่าจะมาเจอพี่อังสุมาเลยอยากเจอพี่อังสุมามากก็เลยคิดอยู่ว่าวันนี้เนี่ยนะฉันเลยอยากว่าอยากจะบอกเขาจริงๆเลยว่าตอนนี้ฉันมีความในใจอยากจะบอกเขามากแล้วว่า
ว่าไงจ้า หาผู้ชาย โอ้ ย
มึงดูอะไร
กูจะดูที่มึงหายใจรูไหนแป้ง
ทำไมล่ะพี่นี่ฉันพูดนิดเดียวเองนะ
นี่มึงนิดเดียวเหรอ
ใช่วันนี้ต้องขอโทษแม่ๆจริงๆวันนี้หนูว่าไม่สบายหนูพูดเยอะไม่ได้ร้องเยอะไม่ได้หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
โอ้โหขนาดมันไม่สบายเนี่ย
นี่ มึงไปแต่อดแต่อยากพูดจากไหนมานี่แป้ง
ยังไม่ได้พูดสักคำเลย
โอ้โห มาทำไร
มาหาพี่อังสุมา
อังสุมา
ใช่
มาทุกวันไม่เบื่อเหรอลูลู
อ้าวจะเบื่อได้ยังไงล่ะก็คนมันรักมันชอบอ่ะ
รอ
ใช่
แล้วรู้แล้วเขารักเขาชอบหรือเปล่าเนี่ย
เอาฉันจะรู้ได้ไงล่ะเขาเคยบ่นถึงฉันบ้างไหมล่ะ
นี่เขาบ่นถึงเธอประจำแล้วลูลู
ว้าย
จริงๆไอ้อังสุมานี่แม้กระทั่งกินข้าวนะ
จริงเหรอ เป็นไงคะ
มันบอกว่ามันเห็นหน้าลูลูแล้วลอยมาเต็มจานข้าวเลย
ว้าย พี่บ้าเหรอพี่พูดอะไรเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียดแล้วฉันเขินไปหมดเลยเนี่ยมีอีกไหมพี่มีอีกไหม
นี่แม้กระทั่งมันนอนนะ
เป็นไงอะพี่
มันยังบ่นเลยว่าหน้าลูลูนะเต็มลอยเต็มหน้าหมอนเลยจ้า
ว้ายพี่น่าจริงป่ะเนี่ยเขาต้องมีใจให้ฉันแน่เลยอะ
นี่แม้กระทั่งมันเข้าห้องน้ำนะ
เป็นไงคะพี่
กำลังขี้นะอุ้ยมันบอกเลยว่าหน้าลูลูลอยเต็มคอหาดเลยจ้า
อุ้ยทำไมอะ เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โหนี่กูคนไม่ใช่ขี้
เอาไม่รู้เห็นมึงบวมๆแล้วว่าขี้
นี่ยังไงพี่เขาอยู่หรือเปล่าฉันเข้าไปหาได้ไหม
อยู่แต่เขาไม่ให้เข้าไป
อะอะไรนะ
เขาไม่ให้เข้าไป
แล้วเขาไปไหน
เขาอยู่
แล้วฉันต้องไปไหนอะ
มึงไปไหนก็ไป
กูไปไหนก็ได้
ใช่
กูไปไหนก็ได้ใช่ไหม
เรื่องของมึง
ได้งั้นกูไปเลยละกัน
ใจตามใจมึง โอ้ยได้ไปเป็นผลเสียล่ะ โอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่
อ้าว
โอ้โห
ชอบของฉุน
เฮ้ย เดี๋ยว อีแป้ง
อะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไร
เดี๋ยว
แม่ที่ชอบของฉุนก็ไม่บอก
เดี๋ยวพี่แอนไม้แกเล่า ไม่ใช่ไม้ที่แกถือเมื่อกี้ ไม้ที่แกถือเมื่อกี้อยู่ไหน
ทำไมหายไปไหนอ่ะ
ไม้หาย
เดี๋ยวตัดค่าตัวนะไม่หายเนี่ยเล่นอยู่แท้
มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงนะมึงมาเล่นเนี่ยโอ้โหดูสิไม่รักษาไมค์เขาเลย เงียบก่อนเงียบก่อนพี่ๆค่ะเงียบก่อนนะคะ
ก็กูก็
ไม่มีใครพูดกับมึงอะ
มึงดังอยู่คนเดียวเลยเฮ้ย
อ่ะดิ ทำไมไปไว้ไหน
ฮัลโหล
ยังไง
เที่ยวที่ไม่ถนัดว่ะ
ทางไหนวะ
เงียบเลยเงียบเงียบมาเลยเงียบ
อะไรของมันวุ่นวายอยู่คนเดียวนะมึงนะฮะ
จะหาเจอไหมเนี่ย
พี่เกเขาจะเล่นให้มันลืม
ฮัลโหล
ยังไงนะพี่กุ้ง
มึงอย่าบอกกูนะ
เจอยังมึงเอาไว้ตรงไหนฮะ
ได้ยินแล้วแหละกูได้ยินแล้ว
อ่ะ
ไอ้เที่ยวเสีย
ไหนมึงเอาไว้ไหน
ฟังให้ชัดๆเสียงไม่เข้า
โหล เออแล้วล่ะ
ไหนอ่ะ
โหล
เฮ้ยมึงลอยเดียวได้ไหมใช้เล็ก อะไรนะ
ลิ้นจะไปเลียโดนหัวไม้เข้า
ไม่กูอยู่นี่
เฮ้ยมาอยู่นี่เหรอเนี่ย
เอาออกมา
ทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย
โอ้ยแป้ง
เข้าไปตอนไหนเนี่ยกูไม่รู้เลยเนี่ย
เอาเดี๋ยวขออนุญาตเอาไม้ออกก่อนนะ
โอ้มึงเอาออกมาเลย
แล้วเข้าไป
ขออนุญาตนะคะมันต้องเอาออกเอาไม้ออก
ลำบากเนาะเดี๋ยวไม้สั่นขึ้นมาทำไงนะมึงเนี่ย
เฮ้ยไม้สั่นได้ด้วยเหรอ เฮ้ย รู้แล้วเฮ้ยค่อยๆล้วงโอ้ย
พี่แอนแกไม่เหม็นมั้งไงวะ
โอ้ย อุ้ยโอ้ยอุ้ย
นี่ทำให้ดีไหมหรืออะไร
อุ้ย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 อ๋ออุ้ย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  อ๋ออ๋ออุ้ย โอ้อะ อ๋ออ๋อโอ้ย
อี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 เฮียทำมือ
กูว่ายังไงก็จังไร
อุ้ยตายแล้ว
แม่งกัดมือกูด้วย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่งเอ้ยงานที่แล้วเล่นอย่างเงี้ย
เป็นไงอะ
นาฬิกากูยังไม่ได้ออกเลย
เฮ้ย พี่บ้า เพียงสุมาจ้ะ เพียงสุมา
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยมึงทำ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
มึงจะบ่นหาอะไรมึงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห น่าเกลียด
มึงเห็นเป็นยานัดไง
เพียงสุมา สนใจใช้ไมค์ตัวนี้ไหมจ๊ะ
หัวหน้า
อะไร
ไวเลสดังไม่ชัดอารมณ์ตัวนี้ ไล่หัวหน้าทำไม
ทำไม
เดี๋ยวเสียงก็บี้ไปหมดแล้ว
พี่อังสุมาจ๋า
โอ้
พอดีว่าฮะ
นี่เดี๋ยว ถามจริงนะมึงเลี้ยงคกลกซิ่ว3 ตัวนี้ด้วยเหรอ
อ้าว
อย่านะดึกๆอยู่
ทำไมล่ะ
เหรอ
ดีจะตายเลยเพราะพี่เขาไว้เนี่ยนะเวลาไปปาร์ตี้อุ้ยกูสนุกสนาน
พวกกูอยู่ไว้โคกงู
เวลากูโดนต่อยกูให้เขาออกหน้ากันก่อนเลย
นี่ก็อีตอนเข้ามาในงานนี่หมาในงานยังอ้าปากค้างเลยเห็นความสวย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะเห่าหรือจะหอนดี
อีนี่ไม่ใช่
พี่อังสุมา
ว่าไงจ๊ะ
ที่ฉันมาวันนี้เนี่ยนะฉันมีเรื่องอยากจะบอกพี่จ้ะ
มีเรื่องอะไร
คือว่าฉันน่ะรักพี่อยากได้พี่เป็นผัวจ้ะ
แหม
อีห่า
แป้งเป็นปลาลิ้นหมามึงจะโชว์อีแป้ง
นี่อีแป้งมึงก็แต่งหน้านะกูมองไม่ออกเลยไหนข้างหน้าไหนข้างหลัง
เฮ้ย
ฟังให้ดีนี่แม่ลูลูอ่ะ
จ๋า
ลูลู
ลูลู
แม่ลูลู
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้ก็ได้ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
เป็นไร
หาเท่าถี
โอ้ยนี่แป้งถ้ามึงชื่ออย่างนั้นมึงไม่เดินอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อ
เอาไม่ดีเปลี่ยนก็ให้ก็ได้ค่ะ
เออ
ผมเท่ากระดี
ถึงว่าหมายหายไปเลยอะ
ชื่อมึงทำไมลามกนี่แป้ง
นี่ แม่ลูลู จะมาบอกรักการผู้การคนแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมล่ะพี่
มันน่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนเนี่ย
อีแป้ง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 เดี๋ยวเสี้ยนตำหาดมึงอะ
เอ้ย
นี่พี่จะบอกอะไรให้นะว่าลูลูนี่ก็เป็นลูกของ พ่อครูมั่นและพ่อครูมั่นก็มีบุญคุณกับพี่พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้อะพี่พ่อไม่ได้มาทำกับฉันด้วยสักหน่อย
เอา
เฮ้ยไม่ได้หรอกพี่ทำอย่างนั้นไม่ได้พี่รักด้วยไม่ได้
หล่อจังเจอหน้าจังงังหล่อ
โอ้โห
หน้าดูหน้าฟันเอ้าไม่ใช่หน้าฟันแต่เดี๋ยวให้ฟันฟรี
ไม่เอา
มาถึงเราไม่วันอวกอันแล้วพี่ได้ฟันจะบอกว่ามันดีดี ฟัน พี่ น้อง ฟันสักที ถ้าพี่ได้ แล้วจะบอกว่ามัน
โอ้ยกระดานกระเด็นเข้าตา
ดี
แม่งกระเด็นเข้าตาเลย
แล้วอยู่ยาวแก้ไม่อยู่ยาวทำหน้าเป็นเต้าหู้ยี
อ๋อ
สู้เขา
อ๋อ
แล้วก็พอแกจับเอามีดทิ่มแทง
อ๋อ
สู้เขา
ไม่เมื่อ
แป้งเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงไปหากูที่วัดเวียงทอง
อ๋อ
ไอ้มด มึงนี่
กางเกงในลายฉลุว้าย
โอ้โห
มึงไปเอาใครมาใส่เนี่ยฮะ
นี่มาเอาของแม่ชาติมาเหรอ
ไอ้มดมึงใส่กางเกงในอะไรเนี่ย
ขโมยแม่ชาติมาค่ะ เนี่ยนะ
ชิบหายแล้วเล่นลิเกเสร็จแล้วมึงต้องรีบกลับนะ
ทำไมอ่ะ
กางเกงมึงอะตะข่ายเขารอไปช้อนกุ้งอยู่เนี่ย
เกงในไม่ได้แห
เอาเกงใน
เชฟอะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
นี่
ว่าชอบหนูตรงไหนไหน
ฉันบอกว่าชอบไม่ได้
เวลาหัวใจพัฒนา
ไม่เอา
เชฟอะ เอา26 องศา15 วันอาภาน้องน้อย
โอ้ย หยุด
โอ้ละหายคุณ
อย่าไปใจ
รักน้องจริงแต่พี่น้องนะแทงมากมามารักไปพี่
ทางนี้
โอ้โหเซ็กซี่น่ารู้น่าสิน่าดูน่าดีชี้ก็
บอกให้หยุด
เชฟปะ
โอ้โห
ไม่ละไม่ละนะเรานะครอ ว่าเรบมาสู่ขอ เพราะเพียงร้านเดียวเท่านั้นละคุณ
พูดไม่รู้เรื่องนี่ อะไรกันนั่นเหรอ
พี่แป้งมึงไปโดนตัวไหนเข้าไปวะ
ลีลาเยอะ
เฮ้ย
ไอ้ตีหัวหมอนหลุด
ลูกก็จะคูนะมึงนี่
แป้งมึงตดปะเนี่ย
พี่เต้หนูดูที่จมูกยังอยู่ปะเนี่ย
มึงอยู่นี่โดนตรงนี้
โอ๊ย จ้างให้ก็ไม่เจ็บ
นี่
สายบางพวนมัน
อะไร
อะไรอะไร
แป้ง แป้งเรียงแบบแป้งเลยนะ
มึงเป็นอะไรในแป้งวันเนี้ย
ฮะเดี๋ยว เชฟปะ
มึงร้อง
ร้องไปแล้ว
แล้ว
เอาร้องไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว
มึงจะสะกิดไปปวดอีจูน
อย่าไปโทษอีแป้งก็โทษอีควายนี่
ทำไม
ไปยุบอกเชฟบะเชฟบะมันร้องไปแล้ว
หูมึงตึงไปอีหนึ่งเลยมั้ง
นี่มันเข้ามาบอกเจ้าที่หรือเจ้าทางเลยเนี่ย
พี่รักหรือไม่รัก
ไม่รัก
ไม่เป็นไม่ได้ไม่ได้ไรก็จะลิ้นก็จะลองดูทีไม่ยอมเป็นได้ไปยังหากพี่ไม่ยอมเป็นผัวหากพี่ไม่ยอมเป็นผัวแล้วน่าช่วยด้วยเดี๋ยวจะปาผู้ชาย
ช่วยด้วย ไม่เอา
เอาแล้ววะ เอาไว้ทำไม
เฮ้ย บอกว่าไม่เอา
สะบัดสะโบกอังสุมา
โอ้โห ไปโดนตัวไหนเข้ามาวันเนี้ย
อ๋อ
ไอ้บอลไอ้บอลแล้ว มึงไม่เอา
เอา
กูเองเอา ล็อกที่กูไม่พลาดแล้วกูเอง
เอ๊ะ
โอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยว อีแป้งมึงทำไมช่วยกูเนี่ยกูขอกูให้มึง3 คำเลย
ว่า
โอ้ย อะไรผัดหมี่บ้านใครเหม็น
โอ้โห
โคตรเหม็นนี่
ไม่เอาบอกว่า
หายเล่นไปเล่นมาจะเหมือนหนังเอ็กซ์เข้าไปทุกทีแล้วพวกเรา
สี่ เอาซะว่า
ลูลูหวังอยากจะได้
อ๋อ ไป
อังสุมา โอเค ชมต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยครับเพื่อน